อ้าวในที่สุดบัตรคนจน มีความคืบหน้าแล้วนะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเรื่องของการให้กระทรวงการคลังนั้นไปลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่ในปีนี้นะครับ คนเก่าคนใหม่สมัครใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งหมดประมาณยี่สิบล้านคนด้วยกัน ถามว่าจะต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่ ตอนนี้ต้องรอกระทรวงการคลังนะฮะไปพิจารณาเพิ่มเติมว่าจะสามารถลงทะเบียนบัตรคนจนได้เมื่อไหร่และใช้ขั้นตอนอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆบัตรคนจน จะเริ่มใช้ หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนแล้วนะครับ ทีนี้หลายคนก็กำลังสงสัยว่าเอ๊ะหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนบัตรคนจนเนี่ยเป็นยังไงบ้างหนึ่งนะฮะสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ ต้องไม่เป็นพระไม่เป็นผู้ต้องขัง ไม่ได้อยู่หรือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ไม่ใช่ข้าราชการ แล้วก็เป็นพนักงานราชการหรือ ต้องไม่ได้เงินจากหน่วยงานราชการนะฮะ รายได้ล่ะ รายได้เนี่ยเขาบอกมาแล้วนะฮะว่าเกณฑ์ปีนี้รายได้ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี หรือรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะฮะก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเหมือนกันนะครับ ต้องไม่มีวงเงินกู้หรือถ้าคุณมีกู้ คุณต้องกู้มีเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเช่นบ้านบ้านต้องมีวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ รถรถคุณก็ต้องกู้มีเงินวงเงินกู้เนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับคุณต้องไม่เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของคนที่มีที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ หลักเกณฑ์คร่าวๆที่ครม.แถลงนี่มีแค่ประมาณแค่นี้เองแต่ว่าเดี๋ยวกระทรวงการคลังเนี่ยคงจะต้องแจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้วลงทะเบียนบัตรคนจน ลงเมื่อไหร่ แต่อะภายในปีนี้เนี่ยคุณต้องลงทะเบียนบัตรคนจนแน่นอนฮะ เพราะว่ามันต้องเริ่มใช้หนึ่งตุลาคมปีนี้คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคนเก่าคนใหม่มันเปลี่ยนหลักเกณฑ์เนาะมิฉะนั้นแล้วลงพร้อมกันครับ เอาคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปหารายละเอียดเพิ่มเติมให้สักครู่นะครับ
ละเอียดบัตรคนจนมาแล้วนะครับแต่ว่ามันโอ้โหยิบย่อยรายละเอียดมากนะฮะเอาฟังกันดีๆตั้งใจฟังกันดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่นะครับ รองรับได้ยี่สิบล้านคนด้วยกันเพิ่มนะฮะจากเดิมสิบสามล้านตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบล้านสำหรับปีนี้ เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่รัฐมนตรีแถลงบอกว่าไตรมาสที่สามถ้านับเป็นไตรมาสที่สามในการเริ่มลงทะเบียนก็ประมาณเดือนสิงหาคมอันนี้ประมาณการยังไม่ระบุชัดเจนนะจ๊ะ ฟังไว้ก่อน ส่วนจะเริ่มใช้เมื่อไหร่เขาบอกไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่สี่ก็ประมาณหนึ่งตุลาคมนะฮะนี่คือไตรมาสที่สี่ อันนี้เป็นกรอบมันกว้างมากนะฮะยังไม่ได้ระบุวันชัดเจนหรือว่าอะไรชัดเจนนะอันนี้ฟังเป็นความรู้ไปก่อนแต่ทีนี้สิ่งที่ต้องมาฟังเป็นความรู้ก็คือว่าหลักเกณฑ์โอ้โหมันละเอียดยิบย่อยไปหมดเลยครับ หนึ่งก็คือว่าจะต้องพิจารณาเป็นทั้งรายบุคคลและรายครอบครัวไปด้วยมิฉะนั้นหลักเกณฑ์มันเยอะมากฮะมีหลักเกณฑ์ทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันอย่างน้อยนะ สัญชาติไทยอายุสิบแปดปี ไม่ใช่พระไม่ใช่นักบวชนะครับไม่ใช่ผู้ต้องขัง ไม่ใช่คนที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือรับเงินจากองค์กรและหน่วยงานราชการนะจ๊ะ ไม่รับบำเหน็จไม่รับบำนาญด้วยเกณฑ์นี้มีทั้งปรับใหม่นะฮะเป็นเกณฑ์บุคคลและครอบครัวนะฮะดูรายได้ก่อนนะครับ เป็นบุคคลและครอบครัวรายได้ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ และพิจารณาครอบครัวยังไงคำถามเกิดขึ้นในหัวรัฐมนตรีอธิบายว่าก็พิจารณาเป็นรายครอบครัวและหารเฉลี่ยครับพ่อแม่ลูกสามคนพ่อมีรายได้แม่มีรายได้ลูกไม่มีรายได้เอาสามหารครับ ก็จะเป็นเกณฑ์เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน ของคุณเกินหรือเปล่า มาดูเรื่องของเงินฝงเงินฝากพันธบงพันธบัตรสลากกินแบ่งต่างๆนะฮะ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่คำว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันก็ต้องไปพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันนับจากวันไหนล่ะเงินในบัญชีของฉันน่ะที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ก็อาจจะถอนออกมาไม่ทันแล้วนะมาดูวงเงินกู้กันบ้างครับ ใครเป็นหนี้บัตรเครดิต ปีนี้ใหม่ฮะใครเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณลงทะเบียนบัตรคนจนไม่ได้นะครับ มาดูวงเงินกู้นะฮะถ้าสมมติกู้เงินกู้เงินซื้อบ้านนะกู้เงินซื้อบ้านเนี่ยต้องไม่เกินล้านห้านะฮะ กู้เงินซื้อรถ ซื้อรถเนี่ยวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านครับ การถือครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์อันนี้ก็แยกย่อยกันไปอีกแบ่งเป็นคนโสดกับคนมีครอบครัวครับ คนโสดถ้าคุณปลูกบ้านเฉยๆที่ต้องไม่เกินหนึ่งไร่แต่ถ้าปลูกบ้านทำการเกษตรด้วยไม่เกินสิบไร่ครับแต่ถ้าคนมีครอบครัวนะครับถ้าปลูกบ้านเฉยๆนะครับปลูกบ้านก็ต้องไม่เกินสองไร่ถ้าทำการเกษตรด้วยปลูกบ้านด้วยต้องไม่เกินยี่สิบไร่ครับ ห้องชุดหรือว่าใครมีห้องอยู่ถ้าเป็นคนโสดต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางเมตรถ้าเป็นคนมีครอบครัวนะครับต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรโอ้แยกย่อยไปอีกอย่างที่บอกฮะรายละเอียดมันยิบย่อยมากถ้าคุณไม่ได้คุณสามารถอุทธรณ์ได้ด้วยนะครับลงทะเบียนผ่านทางไหนรอคณะกรรมการ